ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลประเมินพัฒนางานตามข้อตกลง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านแสงอรุณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ของนายญาณวัฒน์ ภูเชดา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแสงอรุณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ผู้รับการประเมิน ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายญาณวัฒน์ ภูเชดา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแสงอรุณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการศึกษาหลักสูตรแกนกลาง นโยบายต่างๆ ของกระทรวงศึกษาธิการ มีการจัดประชุมครู ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรและพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การสนับสนุน การพัฒนา การนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยการจัดทำคำสั่งและโครงสร้างการบริหารงานสี่ฝ่าย การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย เพื่อให้ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การออกติดตามนโยบายพาน้องกลับมาเรียน การจัดหาทุนเพื่อมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน โดยการประสานความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านที่สาม ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก สปิริต แสงอรุณโมเดล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน โดยมีขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง ประสานความร่วมมือทุกภาคส่วน โดยกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สอง ทบทวนประเด็นท้าทายตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สาม การออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามประเด็นท้าทายของข้อตกลงในการพัฒนางานของครู สี่ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเปิดห้องเรียน โดยการสังเกตการสอนของชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ห้า การสะท้อนผลการสอน และการปรับปรุงกิจกรรมการเรียนรู้ หก การสรุปและรายงานผลตามข้อตกลงในการพัฒนางานครูผู้สอน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและพัฒนาเครือข่าย โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดระบบการให้บริการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาในวันสำคัญต่างๆ ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียน ครู และสถานศึกษาได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง รางวัลที่ได้รับ รางวัลผู้บริหารต้นแบบ เป็นเลิศด้านการศึกษาและสนับสนุนการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเหรียญทอง ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง การคัดเลือกผลงาน การดำเนินกิจกรรมการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ตามหลักสูตรสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเยี่ยม รางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาระดับ เอ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้าดำเนินงานแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามข้อตกลงในการพัฒนางานครูผู้สอน โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โรงเรียนบ้านแสงอรุณ สปป.บึงกาฬ ด้วยนวัตกรรมสปิริต โรงเรียนโมเดล หก ขั้นตอน ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนร้อยละเจ็ดสิบห้า ได้เรียนรู้ตามกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และได้เรียนรู้จากสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย ครูผู้สอนทุกคนได้เข้าร่วมและเป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ตามข้อตกลงในการพัฒนางานของตนเอง และเพื่อนครู ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผลประเมินพัฒนางาน ตามข้อตกลง พี เอ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอขอบพระคุณครับ